ตัดสินใจแล้วว่าผมจะสร้างเป็นสถานที่กักกัน682มาดู การอัปเดตด้วยว่าผมสร้างไปถึงไหนแล้ว โอเค ผมสร้างเป็นสถานที่กักกัน682แล้วกัน ประตูนี่ทาง ผมสร้างเป็นสถานที่กักกัน682แล้วกันนะ อะไรเนี่ย โอเค เปิดให้หลายผู้เล่นก็ได้ เรามาดูไปว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง ข้างในไม่ตกแต่งอะไรมากนะยังไม่แค่พวกดอกไม้อะไรอยู่ แล้วไอ้ตรงนี้ก็คือที่ป้องกัน682ให้มันหลุด โคตรแคบเลย มันหลุดออกมาที่ก็จะไปตรงนู้นน่ะ ก็ตามเกม SCP ครับ682หลุดจากตรงนี้ แล้วก็ มันจะไปตรงทางนั่นน่ะ มันจะไปเนี่ยตรงทางนี้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาป้องกัน ผมเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นไอฉากสั้นๆแล้วกัน ผมเพิ่งเห็นว่าหอคอยบางอันมันไม่เท่ากัน ช่างมัน โอเค ไอทางนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่มาอัปเดตเฉยๆว่าผมสร้างไปถึงไหนแล้ว แล้วผมก็เอา add-on อีก add-on หนึ่งมาด้วย เป็น add-on ยานพาหนะของ SCP อันนี้เป็น หอ โคตรสูง จริง นี่หอใช่ไหม โคตรสูงเลย โอเค ไม่มีอะไรที่อ่ะตอนนี้ก็น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นรถ อ๋อซะ โอ้ย มาตี monster ไหมอะรถ ขอทำ QSE แล้วกัน เพราะว่าไอ้รถพวกนี้ก็อึดมาก ขี้เกียจตีแหละง่ายๆขี้เกียจตีนั่นแหละ เอา มันบักเพื่อ เรียบร้อย โอเค รถกับตะกี้แล้วก็ฮอ อันนี้น่าเป็นฮอแบบยิงนะ ถ้าให้ผมเดา มันน่าจะเป็นฮอแบบยิง ถ้าเราขับแล้วก็มันจะยิงให้เราอัตโนมัติใช่ไหม ปึ๊บ โอ้โห โคตรสูงเลย โคตรสูงเลย ระดับนี้มันยิงผีได้อยู่ จำว่าไปรีวิว add-on นี้เลยด้วย เดี๋ยวผมหาวิธีแจกให้ทีหลังนะ ไม่แจกนะ ไอ add-on เครื่องบินเนี่ย โอเคแล้วก็ นี่ นี่จะเป็นฮอแบบขับนะ ฮอแบบมีคนขับ แต่เขาไม่น่าใช้ใส่คนขับมา มันก็คนลืมหรืออะไร โอเค ดีไป เครื่องบินโคตรจะอึด มันเป็นแบบเครื่องบินอะไรเนี่ย โอเค มาแค่มา อัปเดตที่ว่าตอนนี้ผมสร้างองค์กรถึงไหนแล้ว ตอนแรกจะสร้างมาครบทุกตัวนะ แต่ว่า คือที่ไม่น่าพอ ผมเลยสร้างเป็นที่กักกัน682ก่อน โอเค แค่นี้แหละ บาย